ครับก็สวัสดีพี่น้องชาว eFootball ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเปิด ตามล่าเควินเดอบรอยน์กันนะครับ วันนี้ ซึ่ง กองกลางของเรานี้ก็ ยังไม่แข็งพอนะครับต้องตามล่า กองกลางมาเสริมทัพสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าวันนี้เราจะได้กันหรือเปล่านะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เขาบอกว่ากันว่าเดอะบอยร่างนี้นี่โอ้โหโหดสุดๆนะครับแต่ว่าเสียอย่างเดียวก็คือ เพจการ์ดเขียวซึ่งมันเติม พวก skill อะไรใส่ไม่ได้นะครับ อันนี้ ตอนนี้ก็ เปิดฟรีไปแล้วครับ ครั้งหนึ่งนะเปิดฟรีไปเตะอีเวนต์เปิดฟรี ก็ได้ในส่วนของประตูมานะครับ ตอนนี้มีทองอยู่ 1,200 เอ้ยโอเค1,260 ทองนะครับ ก็ ตอนแรกว่าจะเก็บเอาไว้เปิดแพ็คเมสซี่นะครับ อันนี้ก็ เห็นว่าเดอะบอยเป็นโหด แพ็คเมสซี่นี่เหลือเวลาอีกตั้ง 3-4 เดือนนะอันนั้นก็คงจะได้แน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะมาเปิดเอาเควินเดอะบอยก่อนนะเป้าหมายของเราคือตัวเดียวตัวเดียว นะครับตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ เราไปดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเขาเปิดสัก 200แล้วกันครับเอาไว้1,000นะพันทองเปิด200ทองแล้วกันเนาะ เอาไปดูนะครับครั้งแรกครับผม ไป เควินเดอะบอย มาให้เนี่ยเด้อ มาให้เนี่ยเด้อ จะได้ไม่ต้องเสียทองเยอะนะครับ มาไหม พรีเมียร์ลีก โอ้โห กองหลังครับ อ่ะกองหลังบูสเตอร์ครับตัวนี้ก็ จะใช้งานได้อยู่นะครับ นาโปลีกองหลังของนาโปลี ใช้งานได้ก่อนก็ ล็อกไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ได้ใช้แน่นอน ครับอันนี้ เอามาดูครั้งที่สอง ไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นไป เควินเดอะบอย มาแน่นอนโอ้โห ผุระเบิดขนาดนี้คงจะไม่เหลือ มาแน่นอน พรีเมียร์ลีกมาก่อนเลย โอ้โห ยิบหายแล้ว <laughs> ใครวะเนี่ย โอ้โห โอเปรีอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห เอา โอ้สุดๆกันแล้วกัน ครั้งสุดท้าย ไป มา มาสักที ขอสักที ครั้งสุดท้าย ขอสักที มา มา โอ้โห ไข่โอ้โหขีดเตอร์ ดูหน้ามา มาติเนสครับ โอ้โห จบเลย ชีวิต 300ทอง นะโอเคครับ แค่นี้แหละ ไปได้ โอ้ไปละ